สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อที่ราศี มังกรแม่ธาตุดินนะคะ กับเรื่องราวของความรักของคนโสดและคนมีแฟนนะคะ หรือคนมีคู่ค่ะ ชาวราศี มังกรนะคะ มาดูกันที่ ดาวศุกร์นะคะ ตนเองค่ะ ศุกร์เสาร์ค่ะ การเงินหล่อเลี้ยงชีวิตนะคะ มีดาวอังคารอยู่ด้วยค่ะ อังคารปุตตะ มีดาวมฤตยูลี้ลับเร้นลับ และ เป็นดาวศุกร์กัมมะกิจธุระการงานการกระทำนะคะ มังกร มีความรัก ก็ต้องมี ความมั่นคงของชีวิตนะคะ คนโสดค่ะ ดาวอังคารศุกร์อังคารก็คือดาวพันธุความมั่นคง กับลาภผลค่ะ คิดแต่ในเรื่องของความมั่นคง ของคนโสดนะคะ การขยายผลค่ะ ออกไปที่การเงินนะคะ รายได้ ชีวิตก็จะลงตัวสำหรับคนโสดนะคะ ถ้าจะมีความรัก ก็เป็นคนที่รู้จักมักคุ้นนะคะ มีมาให้เลือกนะ ถ้าเลือกได้ ก็เลือกคนเก่านะคะ ผูกพันกันตั้งแต่เล็กแต่น้อยที่คุ้นเคยกันค่ะ มีเสน่ห์นะคะ มังกรเลือกได้ค่ะ แต่ถ้ายังเลือกไม่ได้ก็มุ่งไปที่ การหารายได้ผลตอบแทน มาดูคนมีคู่หรือคน ไม่โสดนะคะ สถานการณ์ก็ได้พบกับ ความไม่แน่นอนของชีวิตนะคะ อกหักรักคุดผิดหวังนะคะ สิ่งที่เสียสละไปไม่ได้คืนนะคะ เพราะว่ามีเรื่องราวของ <coughs> พันธะความผูกพันนะคะ toxic relationship นะคะ เป็นความรักที่ไม่สมหวังค่ะ ผิดหวังนะคะ ราหู รักในฝันไม่ได้สมหวังดั่งใจนะคะ สำหรับคนมีแฟนมีคู่แล้ว ราหูการเงินผลตอบแทนรายได้ไปอยู่ในเรือนเพื่อนนะคะ ความผูกพันมั่นคง ก็ต้องหล่อเลี้ยงกันด้วย ความ มั่นคงกับฐานะนะคะ ราหูในเรือนเพื่อนค่ะ มีเรื่องราวของอุปสรรคปัญหา ความสุข การเงินผลตอบแทนรายได้หล่อเลี้ยงชีวิตให้ไปยาวๆค่ะ เป็นความทุกข์ทรมาน จากการที่หวานอมขมขื่นค่ะ